เมียเก็บโวยวาย ถ้าไม่จัดการให้จะลงจนหัวหน้ายอม แขมาก จนหัวหน้าต้องเตรียมกับช่องโนเนมให้สัมภาษณ์ตามที่นางบอก อยู่ๆก็ถามเรื่องมีเมียน้อย ร้อนตัว หรือทำตามเมียเก็บสั่ง ดูสัมภาษณ์ไม่เต็มปากเต็มคำ ไม่หนักแน่น เอาเสียเลย แล้วก็ไปโทษช่องว่าปรสิตที่เมียหลวงพูดไม่ได้ ก็เพราะว่าตอนนี้มันน้ำท่วมปาก หลายคนบอกว่าตกข่าว มันคือใคร ทำไมฉันถึงไม่รู้ หลายคนก็สงสัยออกมาแก้ตัวไม่เต็มปากไม่เต็มคำ ล่าสุดฉันเห็นอดีตยามเฝ้าป้อม หน้าค่ายทำมาออกคลิปแก้ต่างให้นายด้วย เรื่องนี้เนี่ยจริงไม่จริง แต่เรื่องราวมันก็หลุดออกมาจากวงใน เป็นนิทานจากวงในที่ส่งต่อกันออกมา ก็ไม่รู้สินะ จริงๆเนี่ยหลายคนเขาก็ออกมาแฉ หลายคนเขาก็ออกมาเล่านิทานอีกนะว่า งานที่ผ่านมาที่จริงมีหลายชื่อของเด็กน้อยบางคน ไม่ได้ไปแสดง เด้งออกจากกลุ่ม ชื่อจนเพื่อนๆ เขาพูดว่าไม่มืออาชีพ เอาแต่ใจ ผู้ใหญ่เขาคุยกันจนจบ จนได้ให้น้องๆไปแทน คนจ้าง เขาว่างานหน้าหนังก็ไม่ต้องไป ไม่ให้เกียรติคนจ้าง อันนี้วงใน วงนี้ถ้าไม่มีสโนไวท์มันเน่าเละเทะมาก ฉันเห็นหลายโพสต์แล้ว แต่ฉันก็ยังไม่รู้ว่าใคร ตอนแรกก็ยังไม่รู้ ตอนนี้แล้ว ฉันก็เริ่มรู้ แต่ไม่ชัวร์เดาไปเดามา เหมือนคำแซวๆกันของคนขับรถฤดูกาลที่แล้วจะเป็นจริง มันไม่ตั้งแต่แรกแล้ว หลายชื่อไม่มี เอาง่ายๆ วงนี้เนี่ย ถ้าไม่มีสโนไวท์แบกไว้ บอกเลยว่าหลายเรื่องเน่าเฟะมากๆ มันเป็นความสัมพันธ์แบบสิริพรอำไพพงษ์นะ อีกอย่างเนี่ยมกเนี่ย ได้ข่าวว่าฟาดงวงฟาดงา จนได้รับบทเล่นในหนัง มันไม่มีใครรู้ดีไปกว่า หัวหน้าหรอก เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นมายังไง ก็น่าจะรู้อยู่ดี อยู่แก่ใจ เป็นยังไงล่ะ ยุทธการแยกปลาออกจากน้ำ ยินดีกับสีม่วงด้วย แชมป์หมอลำไอดอล2บอกแล้ว FC สนับสนุน แค่สโนไวท์คนเดียว คนอื่นเขาไม่สนับสนุน ฉันไม่ได้เข้าไปดูเลยนะ ก็เสียงเขาน้องเขาสมควรได้ สีแดงสู้ไม่ได้จริงๆ ที่ได้เนี่ยเขาก็สนับสนุนสโนไวท์กันทั้งนั้น และอีกอย่างเนี่ย ช่วงนี้หัวหน้าก็ต้องตามเก็บตามเช็ดหลายเรื่อง ไหนจะเรื่องมก.ที่ออกมาโวยวายอยากได้โน่นนี่นั่น แต่ว่าไม่มีประสิทธิภาพที่จะทำอะไรเลย หลายคนเขาก็เตือน หลายคนเขาก็บอก แต่ก็ยังไม่รู้ฟัง งานนี้หัวหน้าจะจัดการยังไง ก็ต้องรีบประเคนบทให้สิ เพราะนางบอกแล้วว่าถ้าไม่มีบทเนี่ย ก็อาจจะมีการแชร์กันเกิดขึ้น แล้วจะโจมตีเพื่ออะไร ตอนแรกเนี่ย YouTube ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้โจมตีหัวหน้านะ แต่เพราะว่าเขาถูกหัวหน้าโจมตีก่อน เพราะ เขาก็เป็น FC ของน้องสโนไวท์เขาออกมาปกป้องน้องสโนไวท์ แต่เขากลับโดนด่า เขาก็เลยออกมาตีแผ่ความเป็นจริงนั่นแหละ มันก็เป็นเรื่องที่ปกตินะ มันก็เป็นแค่นิทาน นิทานเรื่องนี้มันเป็นนิทานจากดาวอังคาร เป็นนิทานเรื่องมก.ที่กำลังโวยวายอยากได้มากกว่าเดิมตอนนี้ ยุทธการแยกปลาออกจากน้ำมันก็เริ่มไม่เข้าท่าขึ้นทุกทีทุกทีผลักมิตรให้เป็นศัตรู เขาก็ทำเองทั้งนั้น อันไหนจริงไม่จริงก็ต้องพิจารณากันเอง เพราะมันเป็นเพียงนิทานจากดาวอังคาร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ในการรับฟัง ส่วนใครจะเป็นอย่างไรนั้น มันก็ขึ้นอยู่แต่การปรับปรุงตัวของแต่ละบุคคล ส่วนคนอื่นเนี่ย เขาก็มีหน้าที่ที่ทำงาน ของเขาแต่ละคนไป FC ส่วนใหญ่ก็จะเป็น FC ของสโนไวท์เพราะเขาเหนียวแน่นกับสโนไวท์ไม่ว่าสโนไวท์จะไปแสดงที่ไหน จะไปทำอะไร ทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยและเชียร์สโนไวท์หลายคนบอกว่าถ้าจะเอาเงินไปซื้อกลุ่มปิด ดิฉันเอาเงินส่วนที่เหลือเนี่ย ที่จะเอาไปซื้อกลุ่มปิด เงินก้อนนั้นโอนมาลัยให้กับสโนไวท์ให้มาลัยล้าน ส่วนคำล่าสองสามารถเลียนแบบได้นะคะ อยากเห็นมาลัยเงินล้านของสโนไวท์ส่วน FC สโนไวท์นะ เอาเงินซื้อกลุ่มปิด เอาเงินก้อนนั้นโอนมาลัยให้สโนไวท์ทำมาลัยให้สโนไวท์จะดีกว่า ส่วนคำล่าสองถ้าอยากจะเลียนแบบก็เลียนแบบได้นะคะ เทียบยังไงมันก็เทียบไม่ติด เพราะของสโนไวท์เนี่ยมันคือที่หนึ่ง ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้จะโอนให้สโนไวท์อยากเห็นมาหลายล้านขึ้นบ้านใหม่สโนไวท์ ขอให้แม่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ จะโอนมาลัยให้สโนไวท์เลย หรือถูกรางวัลที่เท่าไหร่ก็ได้ เพราะฉันอยากให้สโนไวท์จริงๆ ส่วนเรื่องกลุ่มปิด หรืออะไรก็ตามแต่ความสัมพันธ์แบบสิริพรหรือตั๊กแตน ก็แล้วแต่เลย ฉันไม่ได้สนใจในเรื่องนั้น ฉันสนใจแค่ว่าสโนไวท์จะได้มาลัยเงินล้านหรือเปล่า เงินที่แต่ก่อนเอาไปสนับสนุนซื้อกลุ่มปิด หรือสนับสนุนวง ตอนนี้ฉันขอเอาส่วนนั้นมาสนับสนุนสโนไวท์สนับสนุน มาลัยของสโนไวท์ดีกว่า เพราะฉันคิดว่าถ้าฉันสนับสนุนสโนไวท์แล้ว ชีวิตฉันก็มีความสุข เพราะทุกวันนี้ฉันก็คือ FC ของสโนไวท์ FC ส่วนใหญ่เขาก็ทำขึ้นเพื่อสโนไวท์กันทั้งนั้น และเขาก็ออกมาปกป้องสโนไวท์ในวันที่สโนไวท์ถูกด้อยค่า ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ เพราะคนทุกคนที่เข้ามา เขาก็มาเพื่อสนับสนุนสโนไวท์และเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นคนที่อยู่เคียงข้างสโนไวท์ในวันที่สโนไวท์มีปัญหานะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นนิทานจากดาวอังคารตอนหนึ่งนะคะ หลายเรื่องเลยนะ วงหมอลำวงนี้ บอกแล้วว่าถ้าไม่มีตัวแบบแบบน้องสโนไวท์ก็คงมาไม่ถึงทุกวันนี้หรอกค่ะ เพราะทุกวันนี้มีสโนไวท์เป็นเดอะแบบถึงได้มีหลายวง วงนั้นผุดขึ้นมา วงนี้ผุดขึ้นมา การที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในส่วนบุคคลนะคะ มันเป็นเพียงนิทานจากดาวอังคารก็เท่านั้นค่ะ